หากเรานึกถึงทะเลเยอรมัน เราก็จะนึกถึงทางตอนเหนือและแน่นอนว่าสถานที่ตากอากาศทางทะเลที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือเกาะ Rügen แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าทางผ่านจะไป Rügen นั้น ยังมีเมืองเล็กๆ อีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจและพลาดไม่ได้ นั่นก็คือ Stralsund วันนี้เราจะไปเที่ยว Stralsund กันค่ะ สำหรับใครนะคะที่วางแผนว่าจะมาเที่ยวที่ออสเซ ครูแนะนำว่าเมืองทางผ่านอย่าง Stralsund เนี่ยเป็นเมืองที่พลาดไม่ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยจาก Stralsund เนี่ยก็คือเป็นแผ่นดินจุดสุดท้าย ก่อนที่เราจะข้าม Rügenbrücke ซึ่งเป็นสะพานแขวนนะคะที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมันเลย เพื่อข้ามเข้าสู่เกาะออสเซ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีเวลาครูอยากให้หยุดแวะสักหนึ่งคืน หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยแวะสักครึ่งวันก็พอเพียงเพราะว่าเมืองเนี่ยไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเราบอกว่าเมืองไม่ใหญ่นะคะ เรามองลองดูไปรอบๆเนี่ยก็คือตอนนี้ครูกำลังอยู่บริเวณจัตุรัสกลางเมืองหรือ Marktplatz นะคะซึ่งถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีตลาดนะสดชื่นน่าดูเลย คือสวยมาก จะต้องบอกว่าบ้านเรือนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะในตรอกซอกซอยไหน ถ้าคุณมองไปเนี่ยมันก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแนวทางตอนเหนือ ออกแนวเหมือนเมืองท่า หลายคนนะคะถ้าเคยไปลูเบกหรือว่าเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองท่าเนี่ยก็จะเห็นการสร้างบ้านเรือนในลักษณะนี้ แล้วที่สำคัญก็คือบางหลังเนี่ยก็ยังผสมผสานกับความเป็น Fachwerkhaus ด้วย เรียกได้ว่ามีบ้านเรือนที่สวยให้เราเนี่ยชมทุกมุมเลยสำหรับที่ท่องเที่ยวใน Stralsund นั้นเนี่ยนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเราเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวันก็พอ เพราะว่ามันอาจจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราเนี่ยเที่ยวเจาะลงไปเนี่ยมากนัก แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือทางด้านหลังที่เป็นศาลาว่าการอาจจะเข้าไปทำอะไรข้างในไม่ได้ แต่ตัวตึกอาคารเนี่ยสวยมากจริงๆนะคะ ข้างๆติดกันกับศาลาว่าการหรือว่า Rathaus เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนิโคไลเคียเชอร์นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ใหญ่ที่อยู่ตรงจัตุรัสกลางเมืองเลย นอกจากโบสถ์นี้แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็จะมีอีกโบสถ์หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน นั่นก็คือโบสถ์ที่ชื่อว่ามารีนเคียเชอร์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสองโบสถ์ใหญ่ของเมืองนี้ ถ้าใครชอบชมสถาปัตยกรรมนะคะ ก็แนะนำให้แวะเวียนไปชมสองโบสถ์นี้ด้วย นอกจากอาคารบ้านเรือนแล้วก็โบสถ์ที่ครูพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะไฮไลท์ของ Stralsund เนื่องจากเป็นเมืองที่ติดน้ำข้ามไปเป็นเกาะ Rügen ถ้าเราไปที่บริเวณริมเมือง <laughs> ครูใช้แบบนั้นก็คือบริเวณที่ติดน้ำเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุณก็จะเห็นเกาะ Rügen เลย แล้วก็จะมีสะพานนะคะ ซึ่งอารมณ์แบบว่าแบบโกลเด้นเกตอะคุณนึกออกไหม คือได้อารมณ์แบบนั้นมาก ถ้าใครไปเดินเล่นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหลายๆ จุดบริเวณที่ take view สะพานเนี่ยเขาน่าจะตกแต่งให้อารมณ์แบบ American Dream มากนะ ไม่เชื่อก็ลองมาเดินดู คุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันได้อารมณ์ American Dream มากจริง ๆ และอีกสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะหลาย ๆ คนนะคะ ที่บ้านอาจจะมีเด็ก คือบ้านครูไม่มีเด็ก แต่ครูก็ยังอยากเข้าไปดูนะคะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่มากสำหรับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะที่บอกนะคะว่าพลาดไม่ได้เลยเนี่ยก็เพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เขาอะเคลมว่า มีตู้นะคะจัดแสดงระบบนิเวศนะที่จำลองแบบว่าบรรยากาศของมหาสมุทรแอตแลนติกที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ แบบน้ำเยอะหลายพันลูกบาศก์เมตร กระจกหนา สามสิบ เซนติเมตร รับรองว่าเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยได้ตื่นตาตื่นใจแล้วถ้าไปถึงตรงพิพิธภัณฑ์นั้นแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเดินไปบริเวณใกล้ๆกันก็จะเจอเรือครูขอเรียกมันว่าเรือสำเภานะ เอ๊ะ Froggkog ใช่ไหมคะ ชื่อเรือถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยแต่เดี๋ยวขึ้นให้เนาะเรือเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรือที่แบบจากยุคโบราณเลยอะเนื่องจาก Stralsund เนี่ยเป็นเมืองท่านะผู้คนก็ต้องแบบว่าชายหนุ่มฉกรรจ์ก็ต้องออกไปเดินทะเลแบบเดินทะเล เดินเรือในทะเล ซึ่งไอ้เจ้าเรือเนี้ยก็เหมือนเป็นเรือที่ใช้ไว้ฝึกหัดนะคะ คนที่จะออกเดินเรือทางทะเลนั่นเองก็เรียกได้ว่าเดินเล่นเรียบริมน้ำเดินเล่นในกลางเมืองนะคะ ชมตึกเก่า ชมบรรยากาศริมท้องทะเลแล้วก็ take view จากฝั่งเกาะ Rügen รับรองว่าวันเดียวเพลินแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้านะ ใครที่จะไปเกาะ Rügen หรือได้ผ่านมาผ่านไปแถวนี้ Stralsund เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ครูอยากให้คุณบรรจุไว้ใน list และพลาดไม่ได้ รับรองว่าชื่นใจแน่นอนค่ะ